สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับตัวนี้เนี่ยเติมเงินมือถือได้นะครับแล้วก็มีเติมเข้า True Money Wallet ได้เช่นเดียวกันนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยอ่ะมีบริจาคเติมเงินนะครับเนี่ยเติมเงินมันจะมีสามค่ายหลักนะเติมขั้นต่ำที่ห้าสิบบาทนะครับใช้คะแนนหกร้อยคะแนนนะ ในส่วนของเติมเข้า True Money Wallet นะครับเติมขั้นต่ำที่สองร้อยบาทนะครับมีสองราคาสองร้อยบาทกับสามร้อยบาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยคะแนนนะครับก็คือคิดเฉลี่ย สิบสองคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะครับก็ประมาณนี้เลย ตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งแลกไปนะครับ เติมเงินมือถือนะครับแลกไปเมื่อวันที่ อันนี้วันที่สิบนะวันที่สิบสองเข้านะครับใช้เวลาสองวันเข้านะครับถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับโดยปกติเนี่ยจะใช้เวลาก็คือประมาณสิบวันนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ อยอดเงินเข้านะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะ เข้าวันจันทร์นะครับก็คือวันที่สิบสองนะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็คือวันที่สิบสี่นะคือผมไปสอบนะครับแล้วก็ เพิ่งมานะครับก็เลยไม่มีเวลาอัดนะส่วนสอบภาษาเกาหลีไม่ผ่านครับเจอข้อสอบชุดยากจัดเลย อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Ipsos Isay นะครับ อ่ะเราก็ทำไปเรื่อยนะครับส่วนใหญ่ที่ไม่ผ่านเนี่ยอย่างน้อยก็ได้สิบคะแนนอยู่นะ ตัวไหนที่ผ่านเนี่ยมันก็จะได้เยอะอยู่นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของโบนัสเชิญเพื่อนเนี่ยจะได้สามร้อยคะแนนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมไปเขาเรียกว่าอะไรไปเรียนภาษาเกาหลีก็ไม่ได้ทำนานเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีประวัติอยู่นะอืมก็ประมาณนี้ อ่ะ อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันปิวก็ยังได้สิบคะแนนก็ถือว่าโอเคนะครับอ่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับมันยังจ่ายปกติดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเติมเงินมือถือนะส่วนใหญ่ที่ผมแลกไปนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเติมเงินมือถือนะครับ อ่ารอบก่อนเนี่ยวันที่หนึ่งเมษายนนะครับที่แลกไปนะ แล้วก็สิบหก อ่า สิบหกธันวาคมนะครับเนี่ยก็หลายเดือนนะ อืมก็ประมาณนี้ก็สะสมคะแนนไปเรื่อยนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณสองเดือนแรกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะโอเคก็มาการันตีนะว่ามันยังจ่ายปกติดีนะครับแต่โดยปกติก็จะประมาณสิบวันแต่ว่ารอบนี้เนี่ยสองวันก็ถือว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับอ่ะในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ